ปตล
เอาไอ้เฮียนี่
เป็นตำรวจอะไรเนี่ยอันมึงมาถึงอะไรนี่
กูก็หมายถึงว่ามึงด่ากูแบบน่ารักแต่ไงปุงตุงลิงอ่ะ
ปุงตุงลิงอ่ะ
อืมปุงตุงลิงอ่ะ
แอดดอปมันไม่ต้องเมกาโฟนหรอกมั้งเดี๋ยวเขารำคาญ
ไหนมึงเมกาโฟนเหรอตอนเนี้ย
เออกู
เดี๋ยวที่รถไปเรียกพวกนั้นมาดิ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนลงมาที่รถก่อนเพื่อน
กลับมาที่รถก่อน
เพี่ยอย่างใครยังไม่ได้ยินกูอ่ะกูยืนอยู่ตรงนั้น
อันนี้แสดงว่าเพิ่งเคยใช้นะอันนี้
ไม่คือกูเพิ่งเล่นเกม
ไอ้กวินมึงเก่งปะมึงมั่นใจว่ามึงเก่งปะ
ผมมั่นใจว่าผมเก่งมากในไฟผมมีผมโคตรมีประโยชน์
มึงมีประโยชน์ใช่ไหมมึงอยู่เก็บไอ้ดอกที่เหลือไปลูกม่วงให้หมดไป
แดงไหมพี่
แดงไหมเอ้ากูต้องอยู่กับมึงนี่ไอ้เหี้ย
ไปลูกม่วงให้หมดไปลูกม่วงให้หมดไปลูกม่วงให้หมด
ไปลูกแดงครับไปลูกแดงไปลูกแดงนะลูกแดง
ไปม่วงไปม่วงให้หมดไปเออไปแดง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 ให้หมดไปแดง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 ให้หมด
ไอ้เหี้ยไอ้เสือกมีประโยชน์นะมึงอะตอนเนี้ย
มาร์คได้พี่หน่อยดิ
ให้
มีประโยชน์นักหรอมึง
ให้ให้ให้สามให้สามคำควีนแม่งบ้าควีนแม่งบ้า
ไอ้เหี้ยมีประโยชน์จัดอะ
ไอ้หลุด
ประโยชน์วันนี้
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรหลุยไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูอู้คุย
ไอ้เหี้ยแกงรักมึงนะเว้ยจริงๆแล้วอะ
อู้กูเซ็งว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นในสัตว์แล้วลูกนั้นนั่งเจอเอ็กโซแบบกำลังหนุกๆอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเอ็กโซอยู่แล้วเอ็กโซ
โอ้ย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 ไฟฉายเอามาป้าได้เอาไฟฉายมาป้า
ไม่ได้เอามา
โอ้เซ็งว่ะเย้ใครวะน่ะ
เพื่อนเราใคร
เองกูเองกูเองเมื่อกี้เมื่อกี้มีนี่มาเมื่อกี้มีเอ็กซ์คลูซีฟกับ
เอากูเก็บได้กวิน
ไม่มันมันต้องมันต้องมีไฟฉายมึงมีไฟฉายป่ะมึงเออมึงมีไฟฉายป่ะ
มีมีมี
ส่องส่องหารหัสดีเร็ว
เร็ว
เออเฮียของหาของก่อนหารหัสแถวนี้แล้วมันมันมันมีสามรหัสอ่ะก็หาหาไป
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ได้ของก็แบ่งๆกันหน่อยด้วย ทำไมไม่ได้เล่นกูเก่งครับกูเลยไม่ได้เล่น มีแค่นั้นเลย อันนี้กูไม่ได้เอาหานะเนี่ย กูเก่งกูเลยไม่ได้เล่น ห่วยแม่ง กูโดนแกล้งตลอดทำไมต้องเป็นกูที่เป็นตัวโดนวะแชท อีเหี้ยคนแม่งมีเยอะแยะทำไมกูต้องเป็นกูที่เป็นตัวโดนวะ โอ้ย ทำไมอยากมาเข้าแก๊งเอ็กผมบอกไปตั้งแต่วันแรกเลยครับผมไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องอธิบายอีก เยส ก็มึงเป็นคนมีประโยชน์ ก็มึงเอาหาตั้งแต่ตอนเข้าเออกูไม่เอาหาเกินไปป่าวะไอ้เหี้ย ไอ้บ้า เฮ้ยเสียงรถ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 บ๊อบ เสียงรถขับชนป่ะตรงนั้นอะ ยังไม่มายังไม่มาส่องไปส่องไปส่องไป
ห้องน้ำไอ้กวิน
ไอ้เต้
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำคันหนึ่งนะ
เออมึงเก็บมึงมึงมึง มึงมึงเก็บหรือมึงจะดันไปฆ่าไอ้บ๊อบดันไปฆ่าบ้านหลังห้องน้ำอะดันไปเคลียร์ดีกว่าควักควักไม้มา
มีคนเดียวอ่ะมึงไปปะล่ะ
ควักฆ่าเลยเดี๋ยวกูยิงกดกับไอ้เต้ฆ่าสองคนเองมึงรอมึงรอไอ้เต้มึงรอมึงรอเก็บ
ประชาชนปะวะเขาไม่ได้ใส่ชุดแกงนะเว้ย
เออเออมึงรอเก็บมึงรอเก็บเลยเอาชัวร์ เอาไอ้สัตว์ไอ้บ๊อบคุย เฮ้ยบ๊อบเพื่อนบ๊อบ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  ไอ้สัตว์มาเคลียร์กับกูสิไอ้เหี้ยมึงให้กูเป็นหนึ่งหนึ่งกับเขาไงมึงก็มายิงกดสิบ๊อบ
ไปแล้วไงเขาไปแล้ว
เขาไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยบ๊อบมันหันกลับมาเก็บไอ้นี่
โอ้ย
เดี๋ยวมึงก็ส่องดิเหี้ย
เขาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไปก็เหี้ยนี่ไงบ๊อบบ๊อบรอลงแล้วยิงบ๊อบควักปืนบ๊อบบ๊อบบ๊อบควักปืนเลย
นั่นไง
อ๋ออ๋อไม่ยายายาเขามาเอาเขามาเอาไฟฉายเป้าเขามาเอาไฟฉายเขามาเขามาเอาเขามาเอากล่องไอ้นี่
ใช่หรอ
ใช่ใช่ไม่งั้นเขาไม่จอดข้างในขนาดนี้หรอก เก็บไปเลยมึงมึงนู่นไปไปโฟกัสฝั่งนู้นนู่น
ใช่หรอ
เอา
ใช่
ที่เขาจอดใกล้ขนาดนี้มันจอดไม่ได้ใน airdrop อ่ะจอดใกล้แบบนี้มันไกลเกิน ฮะ
นี่ไง
จอดได้เหรอวะแชท
นี่ไง
มันมันจอดในขนาดนี้ได้เหรอวะแชท จอดในขนาดนี้ได้เหรอวะแชท
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
โอ้ยเหี้ย
ล้มสามโอ้กระตึง แตงอีกหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง
กูเพิ่งรู้นะเนี่ยถ้าจอดในได้ขนาดนี้
ล้มสอง
กดชุบกดชุบกูกดชุบกูเต้เต้
พี่รีบปิดพี่
ชุบเลยเต้เพื่อนเออชุบเลยเขายิงแล้วเนี่ย เอาไอ้เต้ไปกดชุบวะเพื่อน โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้โหเรียบร้อยอย่างงี้
พี่ชุบพี่ไม่ใช่คนนั้น
เฮ้ยพี่ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะควิกสล็อตอ่ะ
อ้าว
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สามารถเอากูก่อนเอาเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน สวยบนรถเลยเพื่อนชุบบนรถเลย อู้บ๊อบ มันมีรถมันจำเล่นได้บ๊อบ
พี่ฆ่าเลย
โอ้ บ๊อบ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 สวยบ๊อบ
โอ้ยแดงหนึ่ง
โอ้กูตายว่ะแชทเหี้ย
เบิ้ลแน่เบิ้ล เก็บคนหนึ่งครับพี่เก็บคนหนึ่ง
โอ้เลือดหมด
ตายแล้ว
แต่กูงงมันมันขับมาจอดใกล้ได้เหรอวะ
แล้ววิ่งมาจะจะทำกล่องไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงจะเล่น
ผมงงว่ะ
รู้แล้วทำไม
อ๋อ ผมเลยงงไงมาจอดใกล้แบบ ผมนึกว่าเขามาเก็บแค่ไอ้ผมนึกว่าเขามาเก็บแค่นี่เว้ยแชท กูไม่คิดว่าเขาจะมาเก็บ airdrop เว้ย แล้วก็ไม่ถามไหมมันจะเป็น breaking เปล่าถามตอนที่เล่นอยู่อ่ะไอ้เหี้ย มึงรอถามตอนจบดิ เออกูนึกว่าไปเอากล่องกล่องแบบส่องไฟฉายเว้ยเขาก็ส่องอยู่ดีๆเขาหันมายิงกูได้งงไง เออยังดีมี เอ็น ที อาร์ ขัดยังไงเพื่อนเราก็มาอยู่แล้วมึงเชื่อกูเพื่อนเรามาทันอยู่แล้ว สวย เอ็น ที อาร์ ขัดสวย สวยมาก เพื่อนเรากำลังกลับมา เออกูงงมากเลย กูถามไปแล้วเดี๋ยวกูถามเดี๋ยวกูถามให้ เออแต่ เอ็น ที อาร์ มาเยอะสวยดึงเวลาให้เพื่อนเรากลับมา ไม่ทีแรกผมนึกว่าเขามาเก็บกล่องส่องไฟฉายเว้ยมันเลยจอดข้างในได้แต่อยู่ดีๆแบบผมเห็นเขาหันมายิงผมก็เลยงงแบบเอ๊ะ มันได้ด้วยเหรอวะอันนี้ เอาคนนั้นไปเก็บเอาอะไรนะจะไปเก็บไฟฉายแล้วนะ
พี่เจมส์อยู่ข้างหลังพี่
เออแก๊งมาเยอะอยู่แก๊งเรามาเว้ย
กูหน้าแดงสิ
เห็นปะมึงยังคิดเลยแชทมึงยังคิดเลยว่าเขามาเขามาเก็บไฟฉายปะเขามาเก็บแบบว่ากล่องไฟฉายเปล่ามาจอดได้ใกล้ขนาดเนี้ย
พี่อยู่พี่อยู่
อยู่ดีๆเขาหันมายิงกูแล้วก็มาเก็บ airdrop กูก็เลยงง รอคุยเออรอไปถาม ถามไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวว่ากวนไม่แค่ถามไงกูเดี๋ยวกูให้พี่ดำไปถาม
เพื่อนเราตายสองสาม
กูแค่ฝากถามแบบ แต่กูงงอ่ะไม่ไม่ใช่อะไรไม่ได้ถามเพื่อที่จะกวนตีนนะเว้ยถามเพื่อเป็นความรู้ว่ารอบหน้าจะเราทำได้ไหมถ้าทำได้กูจะได้กูจะได้แบบให้แก๊งมาจอดจอดทำไง
ชุบต่อชุบต่อก่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นมาก่อนไงกูเลยแบบกูเลยไม่รู้อ่ะ
รอรอชุบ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 ชุบเลยกดชุบเลยกดชุบเลย
เขาลุกไวเขาลุกไว
ถามด้วยเหตุผลเออถามด้วยเหตุผลอยู่แล้วถามด้วยแบบว่า เป็นประโยชน์ส่วนตัวเป็นประโยชน์อ่ะสิ่งที่ไม่รู้จะได้รู้ไว้ไง
มึงตายหมดเลยข้างที่ยี่สิบอีกนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
เพื่อนตายตรงลานกว้างพี่พี่เราเบรกข้างใน
แค่ถามเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามรูปน่ะมันเอาจาก overlay ก็ได้ครับรูปมันก็เป็นรูปแล้ว
เกิดมาชุบต่อหน่อย
เฮ้ยแล้วแก๊งเราไม่มาเหรออย่าบอกว่าชวนกันไปแบบจกแคปนะอันนี้ อย่าบอกแก๊งกูชวนกันไปจบแคปนะ เออมันทำตามกฎแต่กูต้องลองถามเขาไง เออมันมันถามตรงๆมันถามตรงๆอยู่แล้วแต่กูถามตรง
เออเห็นละ
ๆเอ็กมาปะเนี่ย
เพื่อนเราปะ
เพื่อนมายัง มาไม่ทันเหรอวะ มึงให้กูถ่ายตอนสลบนี่เหรอไอ้สัตว์
น่าจะเอ็กน่าจะเอ็กเอ็กเอ็ก
โอ้ย
เอาปืนสามมายิงเอาปืนสามมายิง
กูหมาบ้าจะขึ้นแล้วไอ้เหี้ยแม่งเพื่อน ให้กูเล่นเถอะ มึงให้กูถ่ายตอนกูสลบนี่เหรอ เอฟ สิบสอง ไปบอกเขาอะมึงกู เอฟ สิบสอง ได้ปะเนี่ยหรือยังไง เพื่อนฮะกูถามหน่อย มันถ่ายได้เหรอตอนเนี้ย กิจกรรมน้อง โอ้ไม่เอาอะ กิจกรรมโดนใบเหลืองมาใครโดนกูโดน
โอ้ยเหี้ยเอ็กโคตรเยอะเลยสัตว์
เออ ติดกล้องอยู่แล้วกลัวอะไรวะไอ้เหี้ยไปไปย้อนแคปย้อนไปแคปย้อนหลังก็ได้ ไปแบบว่าเราไปแคปย้อนหลังอยู่แล้วก็ได้แชท เออ แก๊งมาแล้วได้อยู่
ตัดให้พี่ไป
ไหวอยู่
ล้มนะ
ผมล้มนะพี่ใบ
สวยมากเชี่ยแก๊งเราเยอะแก๊งเราเยอะคนเราเยอะ
เบรกหน่อยเพื่อนโดนซ้
เออถามไปแล้ว ถ้าเขาจะหารูปอะก็ไปเอา ถ้าไปหารูปค่อยหา
โดนปีนนะ
โอ้โหปิ้ง
ขัดให้
ดันมาเพื่อนก่อน
ถือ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 มีดหน่อยถือมีดหน่อย
ถือปืนหน่อยถือปืนกันหน่อยถือปืนกันหน่อย
สวยมาก สวยมากแก
เพื่อนโดนซ้ำนะเพื่อนโดนซ้ำนะ
โอ้โหเชี่ยโดนแทงหลังกันเยอะเลย เอาก่อนไอ้รับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้รับ
เพื่อนต่อยชูเพื่อนก่อน
รับ สวยมากจักจี้
ชุบเพื่อนให้
กันหน่อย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 ชุบชุบ
เพื่อนนะชุบเพื่อนนะ
เฮ้ยสับมีดด้วยนะ
เออ
ระวังไม้อ่ะ
ใจฟูเด
เซนเซสับมีดด้วย
เปลี่ยนมีดได้เลยเพื่อนเปลี่ยนมีดได้เลยเปลี่ยนมีดเล่นได้เลย
ไหนเมกะโฟนเต้กูวะเมกะโฟนเต้กูลุกยังเนี่ยเฮ้ยมึงเอาเมกะโฟนเต้กูมาคุยก่อนเฮ้ยเฮียให้มันได้ใช้หน่อยเมกะโฟนอ่ะ
พี่อันมีมีข้างหลัง
ไอ้ทูมึงขอโทษเขาอย่างน่ะมึงอุ้มผิดอ่ะไอ้ทูมึงขอโทษยังไงอุ้มผิดอ่ะ
ไปดูไปดูไว้ดีดูไว้ดีดูไว้
เนี่ยตายแล้ว
อย่ายิงนะไอสัตว์เออสวยให้ให้ให้ยืนให้บูหน่อย
บูพี่นะ
เบิร์ดเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูตาย
เฮ้ยพี่ตาย
หมด
พวกมึงนี่มันบ้าจริงๆนะไอ้สัตว์ชุดขาว
เรียบร้อยสวยมาก
พี่อย่าอย่าพึ่งพี่
ขอโทษครับพี่
เมื่อกี้มัน โอ้ยไอ้เหี้ยกูแทงยาวจนแบบเออกูแทงรัวจนกูตาย
มาสองสามคน
กูนึกว่ามันจะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งไง
เออว่าไง
ปะขอเล่นเถอะ
ไอ้กวินมงว่ะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคนเล่นกับกูจะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งมึงไม่ทันไม่แทงช่วยกูเลย
เฮ้ยถ้าถ้า airdrop หมดแล้วเดี๋ยวช่วยช่วยอุ้มศพเขามันรวมให้หมอด้วยนะ
ไม่มีใครเห็นเลย
ไอ้ดอกจบก่อนก็ได้รอไอ้ดอกจบก่อน
พี่ดำพี่พี่ดำพี่
หมดเลยเดี๋ยวพี่ชุบเองพี่ชุบพี่ชุบให้มันเองเฮ้ยไออันนี้ไอชิบแม่งหลับแม่งตลบอยู่นี่ว่ะ
พี่ดำพี่ผมผมถามหน่อย
กูคุยไอเต้มาแล้วคุยไอเต้มาแล้ว
โอเคพี่
นี่ใครวะไอ้เฮียมาร์คเหรอ
รอฟังก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรวม
หน้าแม่งแก่ได้สับไอ้มาร์คมึงเหรอ
รวมศพไป
ดีธรรมดาพี่
หยิบศพหยิบศพไปด้วย
เดี๋ยวเอาคนอื่นได้ไหม
นี่ไอไอแวนรอบหน้าอย่าอย่าไปจอดอย่างงี้อีกที่แต่แม่ง
ไปหาหมอไปหาหมอ
ใครอ่ะ
ดราม่า
ไม่มันทำกล่องกันอยู่หรือเปล่ามันทำกล่องกันอยู่
ทำ
มันทำกล่องกันอยู่หรือเปล่ามันมีกล่องเหลืองตรงเนี้ยมันไอ้ดอกกล่องเหลืองมันชนกัน
ไม่ใช่
ผมโดน
ดูแล้วแต่แต่คืออย่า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 ไปจอดอย่าไปจอดในวงเอาห่างๆไกลๆหน่อยจะได้ไม่มีปัญหา
ผม เมื่
แต่กูไม่แต่ช่างมันเอดีไม่ต้องคืน
ไม่ พี่ไม่ใช่หมายถึงว่ากล่องเหลืองมัน
ใช่ใช่ครับ
มันมาก่อนหรือเปล่า
มันเป็นกล่องเหลืองพอดีครับ
ใช่เป็นกล่องเหลืองหรือเปล่าพี่ดำเนี่ย
ไป
ไม่ไม่ใช่ก็ตอนนี่แหละจะไม่หล่อจะท้อง
ใช่เหรอ
ผมต้องดับไปเก็บ
เออช่างเหอะช่างเหอะปล่อยผ่านไปมันจอดไม่ได้เออมันจอดไม่ได้ เราได้แล้วเราไม่ได้เสีย ตามนั้นแม่บอกมันจอดไม่ได้ ทีแรกกูนึกว่าเขามาเก็บกล่องเหลืองเว้ยแต่อยู่ดีเขาพกมายิง
พี่ดำกระเป๋าอะไรพี่
เออ
จบแคมป์นะจบแคมป์กันนะ
หนึ่งสามสี่ศูนย์
เขาลงกล่องแต่มาเล่น
เฮ้ยทำไมมึงมาแล้วไอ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 บางไก่กอมยังไม่มาวะ
ไปไปไป
มึงไม่ได้แข่ง
อืมช่างมันเถอะครับแชท
ไอ้เหี้ย
ช่างมันช่างมันเราเราไม่ได้เสียอะไรเราได้ แต่แต่ที่ที่ให้รู้ว่ามันจอดไม่ได้แค่นั้นเดี๋ยวมันมีปัญหาของคนอื่น
โด นเขาให้
เดี๋ยวมันมีปัญหาของคนอื่น ทีแรกอ่ะ กูเข้าใจว่าเขามามามาส่องเอาไฟฉายไว้อยู่ดีๆเขา
ใช่กูเข้าใจว่าเขามางานกล่องเลยเขาเขาก็ยังดูลังเลอยู่เห็นเวลามาถึงอ่ะ
หั เอออยู่ดีๆงัดอาหารมายิงกูเลยตกกูเลยงงมึงเห็นป่ะกูเลยแบบกูมั่นใจเลยกูบอกมึงเลยว่าแบบมันจอดข้างในไม่ได้อยู่แล้วไง
ใช่แต่ว่ามันซ้อนวงมาไม่เป็นไรหรอก
อืม
พี่ดำคุยละ